สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ ก็ ขอท่านผู้ชม ได้มา ชมดูนะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรสองตัว ชนแล้วมานะครับ สูตรสองตัวบนชนแล้วมานะครับ สูตรนี้นั้นลุงเนียงก็ได้ย้อนทำสถิติมาให้ท่านผู้ชมดูหกงวดนะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนั้น มารับชมแล้วก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ก่อนอื่นนั้นลุงเนียงก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาชมลุงเนียงนะครับ ด้วยใจจริงเลยนะครับลุงเนียงขอขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ สำหรับ ท่านที่เข้ามาชมแล้วกดไลค์กดแชร์ ลุงเนียงขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับก่อนอื่นนั้นตามธรรมเนียมก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับเราก็มาทำความรู้จักกับคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับ สูตรนี้นั้น เป็นสูตร ซึ่งลุงเนียงจะแยกให้แต่ละงวดนั้นลุงเนียงจะทำเป็นสองสูตร แล้วนำสองสูตรนั้น มา ไขว้กันหรือถ้ามันชนกันก็เป็นตัววิ่งไปเลยนะครับ อ่าเช่น วิธีทำสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลยนะครับสูตรที่หนึ่ง ให้เอาหลัก หมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ก็ให้บวกหนึ่ง นะครับ ส่วน สูตรที่สองนะครับ ก็ เอาหลักหมื่น บวกกันนะครับ หนึ่งครั้งแล้วมาบวกห้าคงที่หรือมาบวกห้า มาบวก หลักพันนั่นแหละครับบวกหลักพันแล้วก็มาบวกหลักร้อยนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ เดินหน้าไปหนึ่งแต้มนั่นแหละก็คือบวกหนึ่งนั่นแหละนะครับอ่านะครับเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่ง นะครับ หนึ่งบวกห้าก็เป็นหก หกบวกสี่ก็เป็นสิบ สิบบวกสองคงที่ก็เป็นสิบสอง ผลลัพธ์ได้สอง บวกหนึ่งก็เป็นสามนะครับ เป็นสามนะครับทีนี้มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ก็ได้เจ็ด บวกหนึ่งก็เป็นสองนะครับ ชนกันที่สองนะครับงวดต่อมาหวยออก แปดหนึ่งสองนะครับ แปดหนึ่ง สองนะครับ ก็ชนกันที่ สอง นะครับ ก็มาที่สองนะครับ งวดต่อมาเลยนะครับงวดต่อมาสูตรที่หนึ่งนะครับ สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกแปดก็ได้สิบ สิบบวกสองคงที่ก็เป็นสิบสองนะครับ ผลลัพธ์ได้สองบวกหนึ่งก็เป็นสามนะครับ ก็ได้สองกับสาม งวดต่อมานะครับ สองบวกสองก็ได้สี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่บวกแปดก็เป็นสิบสองนะครับผลลัพธ์ก็ได้สอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสามนะครับ ทีนี้หวยงวดต่อมาออกอะไรครับออกสองศูนย์สองนะครับ สองศูนย์สองนะครับ ก็ชนกันที่ สอง ก็มาที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ก็เข้าทั้งหลักร้อยหลัก หน่วยนะครับ งวดต่อมาดูเลยนะครับ งวดต่อมา สองบวกเจ็ดก็เป็นเก้า เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองคงที่ก็เป็นสิบสามนะครับ ผลลัพธ์ได้สามและบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะครับ สูตรที่สองนะครับ สองบวกสองก็เป็นสี่ สี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองก็เป็นสิบสามนะครับสามบวกหนึ่งก็ได้สี่นะครับชนกันสองตัวนะครับงวดนี้นะครับ ผลปรากฏว่างวดต่อมาหวยออก สี่สี่หกนะครับ สี่ สี่หกนะครับ ก็ ชนกันที่สี่ นะครับสามก็ชนนะครับแต่ไม่มานะครับมา มา สี่นะครับ อ่ะมาดูงวดต่อมาเลยนะครับ มาที่สี่นะครับ อันนี้เน้นสองตัวบนนะครับสองตัวบน คือจะมาหลักหน่วยหลักสิบนั่นแหละครับหลักร้อยก็ แค่แถมแถมไปนะครับที่จริงแล้วสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนนะครับ อันสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนนะครับ เอาละครับงวดต่อมานะครับ สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ สี่บวกสี่ก็เป็นแปด แปดบวกสองก็เป็นสิบก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ สูตรที่สอง สามบวกสามก็เป็นหก หกบวกหนึ่งก็เป็น เจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะครับก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับ งวดต่อมาหวยออก เก้าห้าหนึ่งนะครับ เก้า ห้าหนึ่งนะครับ ชนกันที่หนึ่งนะครับ ชนกันที่หนึ่งก็มาหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดู งวดต่อมานะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสองคงที่ก็เป็นสิบแปดนะครับผลลัพธ์ได้แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะครับ สูตรที่สองนะครับ สี่บวกสี่ก็เป็นแปด แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าก็เป็นยี่สิบ ผลลัพธ์ก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์แล้วบวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับ เรามาดูสองสูตร สูตรหนึ่งส่วนสูตรสองไม่มีตัวชนกันนะครับดูแล้วไม่มีตัวชน เมื่อไม่มีตัวชนเราก็จับไขว้กันเลยนะครับ งวดต่อมาหวยออก เก้า เก้า ศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ เข้าเก้ากับศูนย์นะครับ อ่าเก้ากับศูนย์นะครับ สูตรนี้ ดูแล้วน่าติดตามนะครับน่า น่าจะมานะครับงวดนี้ เอามาดู งวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ จะได้เลขอะไรคู่กับเลขอะไรนะครับมาดูนะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองคงที่ก็เป็นสิบสามนะครับ เอาเป็นยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามก็ผลลัพธ์ก็ได้สามนะครับ บวกหนึ่งก็ได้สี่ นะครับ สูตรที่สองนะครับห้าบวกห้าก็เป็นสิบ สิบบวกเจ็ดก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าก็เป็นยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกผลลัพธ์ก็ได้หกนะครับ บวกหนึ่งก็ได้เจ็ด อ่าละเราก็ดูแล้วว่า สูตรนี้ ไม่มีตัวชนนะครับเมื่อไม่มีตัวชน ท่านสามารถจับคู่ได้เลยนะครับ จับไขว้กันได้เลยนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับก็มี สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด นะครับ แล้วกลับด้วยก็จะได้เป็นแปดหางนะครับ กลับด้วยก็จะเป็น หกสาม หกสี่ หกสี่นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับ นี่คือ แปดคู่ สองตัวบนนะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง หนึ่งนะครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ได้ใช้วิจารณญาณนะครับนำไปพิจารณาก่อนตัดสินใจนะครับ สูตรทุกสูตรนั้นมีเข้ามีหลุดนะครับ ทุกตัวเลข ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ จับคู่แล้วได้ แปดคู่ไปกลับนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชม ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับ เอาละครับ สำหรับ คลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ